สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ หนาวหนาวบ่ได้ออกจากบ้านบ่ได้ไปเฮ็ดงานนอกบ้านจ้าพี่น้องสิพากันมาทำงานในบ้านจ้าว่าพี่น้องสิทำงานหยังแหน่เอาตามกันมาเบิ่งพี่น้องสิพามาเบิ่งเนาะจ้าเนาะของเก่าๆที่บ่ใช้ของเก่าๆที่มันอั่นล้าหลังไปได้หลายปีแล้วอันเก็บไปทิ่มก็เก็บไปทิ่มอันใดสิใช้ก็ใช้อันใดบ่ทิ่มก็เบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเอาตามมาคุณลุงเฮ็ดหยังจ้ะ อืม Vad gör du älskling?
Jag tar bort alla gamla papper, papper så. Det blir så.
อ่า เออนั่นคุณลุงเพิ่นถิ่ม
Ingen, ingen, ingen kan titta gamla papper.
เอ่อนี่ อันบัญชีอิหยังแต่ละเพิ่นเฮ็ดแต่ละอันแต่ละอย่างเนาะพี่น้องเนาะหลายปีแล้วตั้งแต่เพิ่นเล่นโบว์ลิ่งมาตั้งแต่เพิ่นเฮ็ดงานอันอยู่บริษัท กาแฟมาเนาะพี่น้องเนาะเอกสารเพิ่นสิมาถิ่มเพิ่นถิ่มเพิ่นก็สิถิ่มแบบนี้ค่ะพี่น้องเขาเจ้าก็ซื้อเครื่องมามาตัดกระดาษค่ะพี่น้องตัดกระดาษถิ่มจั่งซี้นี่จ้าพี่น้องนี่ เครื่องก็บ่ได้ นั่นก็บ่ได้ใหญ่ค่ะพี่น้องนี่ นี่การถิ่มถิ่มขยะของบ้านเพิ่นเพิ่นก็สิเฮ็ดจั่งซี้ค่ะพี่น้องนี่ นี่เพิ่นก็พยายามเรียบเรียงอันใดมันเก่าๆแล้วเพิ่นเขียนไว้หลายปีแล้วเพิ่นสิมาถิ่มแบบนี้นี่ค่ะพี่น้อง วิธีการถิ่มกระดาษของเพิ่น นี่นี่ค่ะพี่น้อง นี่ล่ะเพิ่นก็ป้อนลงไป ก็ตัดให้มันขาดมันเศษออก เพราะว่าคุณลุงแต่กี้เพิ่นเฮ็ดงานอยู่บริษัทเพิ่นเป็นนักกีฬาโบว์ลิ่งเด้ค่ะพี่น้องเพิ่นก็ได้รางวัลหลายๆอันหลายๆอย่างอืม Du spelar bowling เอ่อเอ่อ vinna ละ อ่า
Ibland
เออบางเทื่อว่าซั่นเออ
vinna lite.
ข้อยก็ได้รับรางวัลเป็นบางเทื่อพี่น้องนี่กระดาษเพิ่นก็เก็บไว้บัดเพิ่นสิมาเพิ่นเกษียณแล้วเพิ่นก็สิมาทำลายเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็มาเฮ็ด เอาไปถิ่มขยะจ้าพี่น้องจ๋า เอา นี่พี่น้องเพิ่นตัดแล้วเพิ่นก็มาถิ่มใส่ถุงเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ถุงดำ
Alla, alla kommer så.
จ้าพี่ น้อง จ้านี่ล่ะนี่ล่ะ
Mm.
คือ
Ingen, ingen kan läsa och kolla.
เอ อ นี่ผู้อื่นค่อยเบิ่งบ่ได้ผู้อื่นค่อยบ่เบิ่งข้อมูลบ่ได้ว่าซั่นพี่น้องเพิ่นว่า และการทำงานมื้อนี้จ้า บ่ได้ออกข้างนอกก็ทำงานอยู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะเอาคลิปนี้ก็มาเจอกันแค่นี้ค่ะพี่น้องคลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่จ้าสวัสดีค่ะ